ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้พาพี่น้องมายามลอบกบครับผม ใส่ไว้อยู่สามหลังนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนตอนใส่บ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มาใส่ ไว้แต่ค่ำหัวค่ำเมื่อวานครับ นะเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมา รับชมกันครับว่า สิเป็นจั่งใดนะครับว่าสิหมานบ่ สิมีโตเข้ามาบ่นะครับ เอาไปลุ้นกันครับผมหลังแรกครับ คือเงียบๆเนาะครับพี่น้อง โอ้บ่มีโตเข้าครับ น้ำแห้งก่อนครับพี่น้อง น้ำแห้งนี่จากป่าก่อนครับ ปะไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอา ลุ้นกันต่อหลังที่สองครับพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเลยครับ ข้าวก็เหลือง พอสิได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันต่อหลังที่สองครับผม สิเป็นจั่งใดคืนนี้ สิได้โตบ่ คืนก็เหมือนฝนสิตกนะครับพี่น้อง กบก็ ระแวงแหน่จักหน่อย กบบ่ค่อยเข้าครับถ้าฝนตก ใส่ไว้ นำมันขอบป่านี่ครับ น้ำก็ขอนแหน่แล้ว โอ้ตัวนี้ก็ย้านบ่คืออยู่ครับพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งปะครับ โอ้มีโตอยู่ครับพี่น้อง มีโตหนึ่งครับ นี่ เห็นกันบ่ครับ มีโตหนึ่งนะครับ โอ้ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง มีโตให้นะครับนะหลังนี้ เอามาแล้วครับพี่น้องครับแต้มแรก แต้มแรกแหกนั้นมาแล้ว โอ้เสียดายน้ำมันแห้งครับพี่น้องเอ้ย น้ำมันแห้งก่อนเมื่อคืน น้ำมันก็หลายอยู่ครับมันเลยบ่ บ่ใส่หม้องน้ำมันหลายปานใด แต้มแรกแล้ว ลุ้นกันต่อหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สิเป็นแนวใด หลังสุดท้ายท้ายสุด แถวนี้ก็น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานผมก็มาเลาะ เลาะก็ใส่นำหมู่นี้ล่ะ อืมตัวนี้ น้ำแห้งลงคักสิได้มา หาเก็บปลาขอดนะครับพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง สุดท้าย สิเป็นแนวใดน้อ นี่แต่น้ำยังบ่ทันแห้งปะครับพี่น้อง น้ำยังยังอยู่ครับยังเหลืออยู่ โอ้มีโตครับพี่น้องมีโตครับ โอ้ มีโตหนึ่งครับ นี่ครับผม แต้มที่สอง มีโตมากินนะครับ มื้อแลงผมสิพาพี่น้องมาใส่หม้องนี้นะ ไม้ครับเหมาะดี น้ำมันอยากแห้งแน่นะครับพี่น้องเอ้ย ไปครับ เรียบร้อย ครับได้สองตัวพอได้ป่นครับพี่น้องเอ้ย สองตัวเฮา พอได้ป่นครับ ถือว่า โอเคอยู่นะครับพี่น้อง ถือว่า ทำผลงานได้ ดีอยู่ครับ หลังละโตกะ พอได้ป่น พอได้แล้วแรงย้อน เอาครับผมจั่งใดก็ ฝาก ติดตามนำนะครับพี่น้องว่าโอกาสหน้าผมสิมีคลิปอิหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งก็จั่งใดก็โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปนำนะครับ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ